สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจรถบรรทุกตีนตะขาบทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าบริษัทซันบินโกลเด้นเช่นกันนะครับผม วันนี้ผมจะมา รีวิวรถ บรรทุกตีนตะขาบ พี ดี ห้าพัน ที เอ นะฮะ ตัวนี้เป็น รถบรรทุกตีนตะขาบออกแบบ พิเศษเพื่อชาวสวนปาล์มสวนผลไม้นะฮะ ก็คือเราเน้นการบรรทุกแล้วก็สมรรถนะแล้วก็ทุกอย่างก็จะออกแบบ ลงใน รถตีนตะขาบคันนี้นะครับผม ก็วันนี้เรา <coughs> มีโปรแกรมจะส่งมอบให้ลูกค้านะฮะสองคันครับผม คันข้างหน้านี้ฮะวันนี้วันดีเราก็จะมีการ ส่งมอบให้ลูกค้าของเรานะฮะ ก็คือลูกค้า ให้ความไว้วางใจสั่งซื้อสินค้ากับทางบริษัทนะครับผม มาดูกันฮะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ รถคันนี้นะครับผมก็คือเครื่องยนต์ดีเซลดีเซลสี่สูบนะครับผมแรงก็คืออึดนะฮะก็เราออกแบบ ทั้งหมดเลยนะฮะก็คือหนึ่งการใช้งาน สตาร์ทกุญแจนะฮะ ในการอบอุ่น นี่นะครับ กดปุ่มสตาร์ทติดง่ายมากครับผมคือเพื่อให้ออก ทางลูกค้าของเราได้ใช้งานรวดเร็วแล้วก็ใช้งานง่ายคือไม่ยุ่งยากไม่เน้นซับซ้อนนะครับผม อ่าแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้เราเน้นให้ ให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเราออกแบบช่วงล่างนะฮะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมเวลาขึ้นเนินต่างๆเนี่ยมันจะ smooth ก็คือไม่กระดกนะฮะมันจะ support การทำงานเวลาบรรทุกหนักๆนะครับผมแล้วก็แชสซีเราใช้เหล็กอย่างหนานะฮะยกสูง ยกสูง สองจุดห้า เมตรแล้วก็ ดัมนะครับผมแล้วก็ดัมซึ่งซึ่งจะดีมากนะครับผมตัวเนี้ย ชาวสวนปาล์มเนี่ยก็คือตอบโจทย์มากๆนะครับผมเราออกแบบ ให้ให้กับ พี่ปานาอาหรือลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะครับผมการการใช้งานการขับเคลื่อนผมใช้ระบบไฮดรอลิกหมดนะฮะ การควบคุมนะครับคือใช้ระบบไฮดรอลิกหมดเลย รุ่นก่อนก็คือจะเป็นคันโยกใช่ไหมฮะเป็นการโยกโยกซ้ายโยกขวาแต่ว่ามัน <coughs> มันใช้งานนานๆปุ๊บเนี่ยก็คือสายโยกมันก็จะจะขาดได้เราก็เลยเปลี่ยนคือใช้ระบบไฮดรอลิกเข้ามาควบคุมการทำงานนะฮะตัวนี้ก็คือระบบไฮดรอลิกยกแล้วก็ ดัมครับผม ก็เราออกแบบให้หมดเลยฮะโครงหลังคา ป้องกัน ใบหรือทลายปาล์มนะฮะเวลาร่วงลงมาหรือทิ่มกับผู้โดยสารได้เรามีหลอดไฟ แอล อี ดี หน้า แล้วก็หลังนะครับผม ให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือ ออกแบบให้การเท ผลปาล์มหรือผลไม้อย่างอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม นะฮะให้ดูมุมกว้างๆก่อนนะครับผม อ่ะมาดูท้ายที่นี้ ตัวแทรคยางผมใช้หน้ากว้าง สี่ร้อยมิลลิเมตร นะครับก็คือรับรองว่าไม่ติดหล่มแน่นอนไปได้ทุกพื้นที่นะครับผม ทุกพื้นที่ ไม่ต้องใช้ โซ่มัดล้อเหมือนที่เราเคยใช้ใช้กันเมื่อก่อนฮะก็คือเราก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายขึ้น นะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจกำลังมองหาอยู่ เดี๋ยวผมจะ ลงเบอร์ติดต่อไว้ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้เลยครับผมทางบริษัทยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ